สวัสดีครับ วันนี้มาดูเกม WWE 2K24 นะ คลิปนี้ชิงแชมป์นอร์ทอเมริกันของ NXT เป็นแมตช์ไต่บันได เปิดตัวมาก่อน ผู้ท้าชิง
Dragon Lee is about to take
ดราก้อนลี ถ้าเชื่อมโยงกับคลิปก่อนๆก็ เลมิสเตริโอเนี่ย เจอกับเจ้าดอมนะ แต่ว่าเลชนะแบบชนะฟาว
Mouth of the dragon,
ชนะเขาเอา
the beast, Dragon Lee.
คลิปนี้ก็เลยส่งเป็นดราก้อนลีมาบ้างนะ
Breathtaking ability.
ช่วยสั่งสอนลูกผมหน่อย
Future. Lee draws the battle lines, moves with urgency, just such a spectacular competitor to watch.
ก็เป็นสมาชิก
Folks believe this man
ร่วมทีมกับ
the future,
เลมิสเตริโอ
and I can't argue with that.
ในนาม LWO
Shown he has the ability to live up to the legacy left by competitors like Eddie Guerrero and
ดราก้อนลีจะล้างแค้นให้เลได้ไหม มารอดูและเจ้าของแชมป์
Authorities, Dirty
โคตรเกรียน
I thought snitches get stitches, Corey. I'm not ratting on Dom.
มาแล้ว
Telling the lawmen to watch their backs.
เจ้าโจดอม ยืนกุมหำ <laughs> เฮ้ย ยืนกุมเป้าพอแล้ว
Weighing in at 200 pounds, the NXT North American
วันนี้เดินมาตัวเปล่าเพราะว่าเอาแชมป์ไปห้อยไว้ข้างบนแล้ว ขากลับจะได้กลับพร้อมเข็มขัดหรือกลับตัวเปล่า เดี๋ยวรู้กัน ใครชอบคลิปนี้ของช่องก็กดไลค์ให้ด้วย
Down. In fact,
ใครยังไม่ซับก็กด subscribe ซะ
a lot of delusion fueling this young man for sure.
เดินชิวๆ ไม่รีบไม่ร้อน ขอยืนกวนโอ้ยหน่อย จิโก ถ้าเป็นเกม GTA นี่ แก๊งบาลาดชัดๆเลย
What amazes me about Dominik Mysterio is that he says
แก๊งม่วง ต้องเจอแก๊งโกบสตรีท
he has absolutely no regret
เจอแก๊งเขียว
about his direction. Well, I happen to be extremely proud of Dominic and feel that he should be proud of himself.
เจอสมาชิกแก๊ง LWO ไปก่อน NXT เดี๋ยวนะ เมื่อกี้เอาแชมป์ขึ้นไปห้อยแล้ว มันเอามาพาดบ่าได้ไงวะ
We've seen the
เอาลุยเลย
North American title in the middle of some of the
ถีบ ก่อน เจ้าดอม
matches on the Pumpkin
เปิดก่อนได้เปรียบ
Good reason, Michael. The North American Championship puts your name on a short list of champions.
เจอตุย ท้อง ตบตบ ตบ
It also puts a target on your back.
ชอบ เจอทุ่มข้ามสะโพก
Retaliates.
เจ้าดอมไปเอา
And he heads to the ring.
กันได
No countouts, no worries.
ดากอนลีเอาบ้าง
Side. This could be good.
คนละตัว ส่งขึ้นไปแล้ว ไอ้เจ้าดอมจะมาโขก ดากอนลีเอาพุ่งมาถีบเลย นี่
You look at some of the great
กระเด็นพร้อมบันได
victories in history. What do they all have in common, Corey?
เอาโขกหน้าซะหน่อย
Fearlessness. Literally have to disregard your own safety to succeed in this match, and with all these
มันหน้านัก นี่ มันไส้ เอาเจอถีบสวนโอ้โ
preparing,
ห
he is to be crazier than the next superstar and the one after.
เอาไปรับดอม เจอตุย
Scaling the ladder. He's looking to get up that
ไม่ต้องเลยเอาอะไรเนี่ยโอ้โห
ladder.
สองครั้งละ ครั้งแรกนี่ ไอเข็มขัดบัก ครั้งที่สองเนี่ยเมื่อกี้อีกโอ้โหเกม
Back in the ring now.
เอากลางครับ
That ladder right where he wants it.
ไปไหนดอม จับเวียงโดน reverse ดอมบอก ไปละ ไม่ง้อ
Climb.
เข็มขัด
Climb.
แกเจอตุยตุยจะมีบักอีกไหมเนี่ยบักเข็มขัดอีกแล้ว บักเพียบโอ้ย เอาดากอนลีครับ
Working his way up.
นี่ครับดูเข็มขัดโอ้โห
This is a
เอาเจอผักห้อยตรงเตง
reach here for one of these superstars.
จับ แห่ปาบเขาให้
Going on there, Michael?
ถ้าไม่ติดเรื่องบักนี่ ก็ดูไม่มีอะไรนะ มันชอบทำให้มีอะไร จับไปโขก turnbuckle
Uh-oh.
เจอศอกดากอนลี
Favor.
จับวียังทิ้งไปเลย มาตืบซ้ำ
And they leave the ring for this
ต่อยดีกว่า
and pressure there being placed onto Dominic.
เจอเจาะ ยาง
I can show a solid game plan there.
นี่แน่ นี่แน่
Counter.
แล้วก็เกี่ยวคอนะ ไปไหนครับดอม
Clearly hoping something
ไปรื้อของ
beneath the ring.
เอาเป็นบันไดเอามาเพิ่มนี่โขกหน้าเลย
When ladders enter the
ส่งขึ้นบนเวที
back into the ring.
จะไปแล้วดอม
Positioning the ladder in the center of the ring.
ใจเย็นๆใจเย็นๆแม่รีบไปไหน เอาไปละรีบก็รีบเอาเจอตุย ตุย ดากอนลี มาขึ้นด้วย ฟันศอกกลางอากาศ จับโขก ใครล่วงเสียเปรียบโอ้โห เอา โขก
Every move attempted.
เอาเจอโขกคืน โขกมาโขกกลับเอาโขกไป ใครล่วงจบเลยเอาดอมโดน เอาบล็อกคืนโขกอีก เอาต่อยครับต่อยครับดอมรัวรัวเอาเจอบล็อกต่อย ไม่ยอม ล่วงไปหมดอนาคตเลยฮะ อ้าวซาตานแล้วโดนขวนต่อยล่วงไปเรียบร้อย ดอมแกะจ้า
You got to
1 ขีด
get a quick victory here.
2 ขีดโอ้โหเฮ้ย3 ขีดดากอนลีหลับยาวเลย อุ้ย4 ขีดทันไหมเนี่ย ไม่ทันก็เรียบร้อยโอ้โหแมตช์
If Dominik Mysterio can still hold
<laughs> เดอร์ตี้ดอมครับ ป้องกันแชมป์ได้ ไอ้แมตช์บันไดภาคนี้มัน เข้าขั้นแย่เลยนะนี่ มันสู้ภาค 2K19 ไม่ได้เลยอะ ความแบบ ตื่นเต้นเร้าใจนะ เนี่ย ดาวครึ่ง โอ้โห ถ้าภาค 25 เป็นงี้อีกขอ ไม่ซื้อภาค 25 ขอรอภาค 26 เลยอะ โอ้โห ตั้งแต่ศึกมานี่เดอะแบงค์นะ ถ้าเป็นภาคเก่า ปั้มกัน บางทีแบบ ครึ่งชั่วโมงก็มีนะ อันนี้แบบ บอดอย่างง่อย โอ้โห ก็ จบครับ ป้องกันแชมป์ได้ แมตช์เข้าขั้นแย่ แต่มันจบอะ อย่าไปรีแมตช์เลย ก็ มาต่อกัน แมตช์นี้ดีกว่านะ เป็นแมตช์ชิงแชมป์ NXT ก็เป็นแชมป์เส้นหลักของค่ายเลย ไม่เชิงว่าเป็นแชมป์โลกฮะ เป็นแค่แชมป์ประจำค่าย ผู้ท้าชิงครับ วูฟแดดทิก วูฟแดดทิก
Here comes the greatest
ทิกวิลเลียม ปัจจุบันนี้แชมป์ TNA นะ แชมป์โลก ชนะโจเฮนดี้มา เจ้าของท่าไม่ตาย ทิกช็อต
So much swagger, so much confidence. Williams sees himself as the next big thing.
ก็คลิปนี้นี่ ดู2แมตช์
He's not the only one.
จะว่า แมตช์เมื่อกี้เป็นแมตช์ดีไหมเนี่ย ถือว่าของแถมเมื่อกี้ อันนี้เมนูหลัก
All that matters to Trick is success and staying at the
อันนี้ปั้มแบบกติกาธรรมดานะ
Trick has to prove he can do that on his own.
แมตช์ไต่บันไดนี่ภาคนี้ไม่ไหว อันนี้เจ้าของแชมป์ครับ จอกมาแล้ว
The Czar of WWE,
จอมโหดฮะ
Dragunov.
โหดศาสตร์รัสเซีย อิลยาดากุนอฟ ชื่อเหมือนสไนเปอร์ชนิดหนึ่ง ไหว้พระหน่อย ไม่ใช่ละ ปัจจุบันนี้ บาดเจ็บ แต่ใกล้จะกลับมาแล้วมั้ง เจ็บตั้งแต่ ปีที่แล้ว คนนี้นี่ปั้มดุดันนะ เจอกุนเทอร์นี่ โหแมตช์5ดาว
We have seen before what Dragunov is capable of.
เล่นหนัก
It is scary.
บรรเลงเพลงหน่อย เลิกปั้มนี่ไปเป็น <laughs> นักบรรเลง ออเคสตราได้เลย
There is pure intensity in the eyes of Dragunov. That's beyond intensity, Saxton.
ชี้หน้าใคร
Those are the eyes of a man.
ใครแซวผม
Well, I, for one, cannot wait to see Dragunov compete here tonight.
ขอเดือดๆหน่อย คู่นี้ก็เคยกันคู่นี้ก็เคยเจอกันจริงๆนะ ชิงแชมป์แบบนี้เลย แล้วก็เป็นไอ้ทิกวิลเลียมนะ เอาชนะได้แชมป์ มาดูในเกมจะเป็นอย่างนั้นไหม ผู้ท้าชิง จากโคลัมเบียเซาท์แคโรไลนา มาชุดขาวส้มๆแดงๆ ทริควิลเลียม อันนี้ชุดโหลดมานะ เจ้าของแชมป์จากมอสโกรัสเซีย แชมป์ NXT อิลย่า สไนเปอร์ดากุนอฟ ไม่มี sniper นะดากุนอฟเฉยๆ
Intensity on the face of the champion, challenger in the corner, looking more determined than I've ever seen.
ขอตึงๆคู่นี้ ล้างอายคู่เมื่อกี้หน่อย มา ได้4ดาวนี่ก็ภูมิใจละคู่นี้ มาพร้อม ถ้าพร้อมแล้วลุย
Starts us off. He began his
ตบหลบได้
for my money,
ทิกรวบหลัง
new level.
ทำ side headlock ก็เคาะกระบาล
Estimate Williams' confidence and skill.
เจอยัน
Anybody
กระเด็น
in their corner, but he's
วิ่งมา clothesline เป็น STO เลย
happened tonight. And then we have Ilya,
แล้วก็ ทิ้งศอก
who will
แอนแล้ว
even the slightest show of weakness from his opponent.
กระทืบ
Yeah, Dragunov is very cunning, very physical,
เจอทิกวิลเลียมสลัดขา
and ruthless. And
เจอเตะสวนโอ้โหเฮ้ย
his number.
เอาครับเริ่มดี
Taking this to the floor.
เริ่มมาดีโอ้ยมือบังเอามือลง
Can he carry it?
หันมาทำเป็นอู้สแลมอัดที่กั้นนะ แล้วก็อัดพื้นอีก2เด้งเลย แล้วก็โอ้ยว้าวดอกนี้เจ็บคอ
Oh, man.
เจอยันมายันไรโล ส่งขึ้นไป
The ring.
อย่าเข้าเอาพอ จับเวียงเอาบิดมาได้เตะ
Step ahead there.
ตุยท้องตบต่อยมาเป็นชุด
Rock in the jaw.
เอาศอก ทันเหลี่ยมกันมากเลยคู่นี้
Coming took advantage.
เอาไปไหน มามุมนี้โขก
Oh,
ต่อย
corked a big punch.
แล้วก็ทำ ไหลกระแทกนะ2ทีกอง
Right across
ก็กระทืบ เหยียบเข้าไป
said to himself,
ยันเต็มๆหน้าอก
and he considers himself to be, oh, new champ.
เอาพลิกกดเลยนิวแชมป์โหลด แม่
Just gets
ได้แค่2นะ
frustration might be starting to set in.
ไปตั้งหลักก่อน ขึ้นมาเอาว่าว เจอตุยหลัง เอา reverse เข้ามุมมา bump แล้วก็ bump ศอก กิ้งไป เอาทุบอะไร ดากุนอฟเริ่มคานแล้ว เอาตุยหลัง ตุย ตุยอีก แล้วก็ตุยโอ้ยสายตุย อีกนิดอีกนิดจะเป็นตุยแล้ว <laughs> ไม่เอาตุยตุยพอ ฟังแล้วแปลกๆเหวี่ยงเข้าไป เอาแขนมาขัดกระเชือกดึง จะสร้างจุดอ่อน ต่อย เบ่งพลังละมา ทำนี่สลัดขาแล้วก็ ล็อกไว้นะ เล่นงานขานี่ทิกวิลเลียมจะใส่ไม่ตายลำบากนะเอากด ได้แค่หนึ่ง ถ้าไม่ตายทิกวิลเลียมนี่ trick shot ใช้เข่านะถ้าเจ็บขาเจ็บเข่านี่ยุ่งเลย เอากระทืบ ดากุนอฟนี่ โหดจริง ปั้มดุดันนะ จับขึ้นมา ไปไหนดีหลบไปกรรมการโขก turnbuckle แล้วก็เตะ เอาหน้าคูดกระเชือกโอ้โหโหดสมชื่อเลย โหดศาสตร์รัสเซียเอาเวียงปลายเข้ามุมฝั่งนี้ เอา เจอทิก reverse ต่อย เอาศอก โหยทันกันจริงอุ้ยตอร์ปิโดมอสโก มองมาแล้วกดหนึ่งสองยังโอ้ย ถ้าไม่ตายแล้วนะ กระโดดมงครับ ตอร์ปิโดมอสโก ยังเอาไม่ลง งั้นก็ Snake Eye แล้วก็ดุย senton ทิกถึงกับกิ้งมาตุยข้างล่างโอ้ยหลบได้ ผ่านแล้วโดนถีบ เอ้ยคู่นี้ดี ลืมคู่เมื่อกี้เลย เอาไปไหน เอาไปไหนเรา ไม่ไปโอ้ศอก เอามุมกล้องอื่นได้ไหมเนี่ย <laughs> ขึ้นมา ทิกยังไง จับทำ pump handle แล้วก็บิดมา pump handle slam นะ กระทืบกระทืบกระทืบนี่แน่นี่แน่ ไปไหนครับทิก ขึ้นเชือกเส้นสามนะ จะบิน แล้วก็กระโดดมาทุบเต็มเต็ม พลิกกดเลยเจ้าแชมป์นับหนึ่ง ได้แค่หนึ่งนะไม่ต้องแถมสอง หนึ่งพอ กระทืบ ตืบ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 นี่แน่ จับขึ้นมา แล้วก็เวียงไปทำ trick shot โอ้โห แตกด้วย กดแล้วนับ1 2ยัง ดีดีดีคู่นี้ ดากุนอฟบ้าเลือดแล้วมาทำอุ้ย side slam เดือดแล้วเว้ยถีบกระเด็นเลย มาสิวะ ถูบ อย่าให้บ้าเลือด มาทิก เอาไปอีก swinging side slam หรือ spinebuster อะ มาขึ้นเชือกแล้ว กระโดดมาทิ้งเข่าเข้าพุง กดเลย นับ1 2ยัง
Somehow, some way,
ลุ้น5ดาวเว้ย
still in this.
ได้4ก็ภูมิใจแล้วตบ มาเป็น combo อ๋อทิกสปริงมา ดากุนอฟ จับเวียงแล้วก็ทำ German suplex ทิกถึงกับคาน โอ้ยโดนหนัก ทำไรครับ อุ้ย จะเล่นท่าใหญ่ Coast to coast เหรออุ้ยจริงๆด้วยครับ ถีบก๊อปปี้เลย ครับ ลากมากลางเวที ทิกบอกจุกแล้วโอ้ยเอาวิ่งมาถีบเลยจะลุกทำไม นอนดีๆ ลากมาเริ่มหมดแรงแล้ว นอนกระทืบ ทำไรครับเอาโดนต่อยเต็มหน้าเลยโอ้ย แล้วทิกล่ะ เอาปล่อย ปล่อยเดี๋ยวนี้ แล้วก็จับเวียงครับเอาโดน reverse โดนโอ้ย spinning kick นะ เฮ้ยมันจริง3 ดาวครึ่งละอีกครึ่งดาวนี่แม่ประทับใจเลย อะไรที่ติด bug แล้ว แม่ชมไม่ได้เลย <laughs> ต้องมี bug เอาไปโขก turnbuckle แล้วก็กระทืบกระทืบ กระทืบเจอถีบสวน พี่ทิกว่าไง หันเอา โดนเวียงครับ หล่อจังหวะ ทำไร นี่ไงตอร์ปิโดมอสโกครับ หลับไปดิกดเลยนับ1 2 3ครับโอ้โห มันจริง ป้องกันแชมป์ได้นะครับ ยูย่าดากุนอฟโอ้ย นี่แหละ ใจหลักของคลิปนี้อะ
He wasn't giving up that title. No way. He's definitely fought to keep his championship, and that's something he should be really proud of.
3 ดาว ครึ่งเหรอ ก็ โอเคอยู่นะดีกว่าเมื่อกี้เยอะ ก็ เอาไว้เพียงเท่านี้ครับ เจอกันโอกาสหน้า วันนี้ ไปแล้ว สวัสดีครับ Goodbye